สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่วีมีเรื่องราวดีๆที่อยากแบ่งปันค่ะคุณทราบไหมคะว่าทำไมเวลาคนเนี่ย ที่ยิ่งให้หรือยิ่งบริจาคหรือยิ่งสอน แล้วเขาเนี่ยร่ำรวยขึ้นหรือว่าเขาเก่งขึ้น วันนี้ค่ะมี ข้อมูลดีๆที่จะมาไขความลับนี้ให้ฟังว่าทำไมคนเราเนี่ยไม่ว่าจะยิ่งให้ เงินทองหรือว่าให้ทรัพย์สินหรือว่าให้ความรู้แล้วพวกเขาที่เป็นผู้ให้เหล่านั้นเนี่ยเขาถึงมีความร่ำรวยขึ้นมีความมั่งมีขึ้นหรือว่าเขายิ่งมีความสุขมากขึ้น อันดับแรกค่ะจะต้องขออ้างอิงถึงคำสอนของ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนเลยค่ะว่าท่านเคยได้ บอกเอาไว้นะคะตั้งแต่สมัยพุทธกาลว่าจริงๆการให้เนี่ยใน โลกของเราเนี่ยมีการให้ทั้งหมด3แบบค่ะการให้แบบแรกก็คือการให้อามิสหรือการให้สิ่งของเงินทองต่างๆนะคะการให้ในแบบที่2ก็คือการให้ความรู้ การให้ธรรมทาน การสอนต่างๆค่ะเหล่านี้เป็นการให้แบบที่2และแบบสุดท้ายก็คือการให้อภัยอภัยทาน ดังนั้นการให้ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด3แบบด้วยกันมาดูการให้ในแบบแรกก่อนนะคะว่าการให้อามิสหรือว่าให้สิ่งของ ให้เงินหรือว่าเป็นการบริจาคนั้นเนี่ยทำไมยิ่งให้แล้วยิ่งได้ นะคะหลายๆคนที่ไม่เคยได้มีโอกาสแบ่งปันหรืออาจจะ แบ่งปันให้น้อยนะคะกับผู้อื่นเนี่ยมันมี สิ่งที่ซ่อนอยู่นิดนึงว่ามันอาจจะมีความคิดของ คนที่ยังไม่เคยแบ่งปันหรือว่าให้คนอื่นเนี่ยน้อยๆเนี่ย เขาอาจจะมีความคิดในเบื้องต้นของตัวเขาเองเขาจะคิดว่า เงินทองหรือทรัพย์สินเนี่ยเป็นของหายากเวลาเราคิดแบบนั้นค่ะมันก็จะฝังลงไปในความคิดส่วนลึกในจิตใต้สำนึกของเราว่าเงินทองมันหายากอย่าเพิ่งไปแบ่งปันให้ใครเลยอย่าเพิ่งไปให้คนอื่นเลยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันในมองในมุมมองกลับกันว่าเฮ้ยเวลาเราให้แล้วเนี่ยคนที่ให้เนี่ยบอกว่าไม่เป็นไรหรอกให้เขาไปเถอะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราให้เราก็จะได้กลับมานะคะได้มากกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำมันก็จะเป็นการบอกจิตใต้สำนึกของเราว่าการให้นั้นน่ะนะคะให้ไปแล้วแล้วมันก็จะได้กลับมามันเป็นเหมือนกับเราน่ะโปรแกรม จิตในสมองเราว่าไม่เป็นไรการให้นะคะยิ่งให้เราก็ยิ่งได้นะคะเวลาเราให้สิ่งของหรือว่าให้ บริจาคทรัพย์สินเงินทองสิ่งแรกที่เราได้กลับมาเลยทันทีที่เราได้ให้นะคือเราได้ความสุขนะคะกลับมาทันทีแล้วเมื่อเรามีความสุขเนี่ยสมองเราก็จะโลดแล่นค่ะทำให้เรามีไอเดียนะคะทำให้เราสามารถคิดที่จะ หานะคะหาทรัพย์สินหรือหาเงินทองหรือหาสิ่งต่างๆเนี่ยได้กลับมาโดยที่ไม่ใช่เรื่องยากเลยแต่ในขณะเดียวกันที่เรามีความยึดกับคำว่าเงินทองเนี่ยหามาได้ยากเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะให้คนอื่นเนี่ยมันก็ยากด้วยเช่นกัน มาดูการให้ที่2นะคะ การให้ความรู้ค่ะ การให้ความรู้เนี่ย มีข้อดีมากๆเลยก็คือว่าเมื่อไรที่คุณนะคะได้ให้ความรู้ได้บอกได้สอนคนอื่นค่ะ อันนี้พี่วีมีประสบการณ์ตรงนะคะว่า ยิ่งเรายิ่งสอนคนอื่นเท่าไหร่นะคะ เราจะยิ่งเก่งขึ้นเท่านั้นนะคะ เรื่องนี้เนี่ย มันเป็น สิ่งที่ถ้าเราได้ลองทำค่ะ ได้เริ่มทดลองสอนแล้วนะคะ เราจะรู้เลยค่ะว่าทุกครั้งที่เราสอนเนี่ยตัวเราเนี่ยเก่งขึ้นนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเก่งถึงระดับสมมุติคะแนนเต็ม10เราเก่งเต็ม10นะคะ เราอาจจะไม่ต้องเป็นถึงขั้นศาสตราจารย์พิเศษนะคะ สมมุติเราค่ะรู้เรื่องไหนค่ะ เรามีความรู้เรื่องอะไรนะคะ เราก็สอนสมมุติว่าความรู้เรื่องการเงินนะคะ สมมติคะแนนเต็ม10เรามีประมาณระดับ3เราก็สามารถสอนคนที่มีความรู้ระดับ0ระดับ1หรือระดับ2ได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราออกมาสอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความคิดดี ความคิดบวก เรื่องของการเงินบุคลิกภาพ หรือแม้แต่วิชาความรู้ที่คุณมีเนี่ยนะคะ เวลาเรายิ่งสอนเนี่ยเรายิ่งเก่งขึ้นนะคะ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราเก็บเอาไว้ไม่ได้สอนค่ะ ความรู้มันก็จะค่อยๆหดลงหดลงนะคะ โอกาสที่คนที่จะนำความรู้ที่เรามีเนี่ยเอาไปใช้เพื่อให้เขาเกิดประโยชน์ในชีวิตเนี่ยมันก็น้อยลง โอกาสที่มันจะเกิดการพัฒนาหรือแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคนอื่นเนี่ยมันก็น้อยลงด้วยเหมือนกัน นะคะ เพราะฉะนั้นการให้ที่2การให้ความรู้นะคะ ถือเป็นธรรมทานที่ยอดเยี่ยมนะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสค่ะได้แบ่งปันความรู้ได้บอกได้สอนคนอื่นนะคะ ถ้ามีโอกาสก็ขอเชิญนะคะ การให้ที่3ค่ะเนี่ยเป็นการให้สุดท้ายเนี่ยถ้า การให้สุดท้ายในข้อนี้เนี่ยถ้าเราทำได้ดีค่ะ เราจะเป็นคนที่มีความรู้สึกเบาสบายนะคะ เบาสบายจิตใจเราจะสบายมากนะคะ ก็คือการให้อภัย หลายๆคนค่ะมีความโกรธเคืองหรือมีความขุ่นเคืองกับเรื่องบางอย่างมากมายค่ะ มันก็จะวนเวียนอยู่ในสมองเรานะคะ ทำให้เราก็คิดเรื่องเดิมเนี่ยวนวนวนอยู่ซ้ำๆ เราอาจจะมีความโกรธเคืองหรือขุ่นเคืองกับใครบางคน กับเพื่อนบางคน เพื่อนร่วมงานบางคน ญาติพี่น้อง หรือแม้แต่พ่อแม่หรือลูกหรือว่าลูกของเราเองนะคะ ถ้าเราไม่สามารถปลดนะคะ ความคิดเหล่านั้นมันก็จะคิดวนเวียนอยู่ในสมองเรา ก็คิดเรื่องเดิมซ้ำๆค่ะ แทนที่ใน 24 ชั่วโมงนะคะ เราจะเอาเวลาในการ พักผ่อนนอนหลับ หรือว่าคิดในการทบทวน หรือการสร้างงาน หรือว่าคิดในการสร้างอาชีพพัฒนาตัวเอง มันก็ไม่มีเวลา เราก็จะคิดอยู่ในเรื่องเดิม เรื่องเดิมๆนะซ้ำๆ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้ให้อภัยค่ะ นะคะ จิตใจเราจะสบาย เราจะมีความสุขทันทีค่ะ ในการที่เราให้อภัยเขาไม่ไป โกรธเคืองหรือว่าคิดเรื่องนั้นๆนะคะคิดเรื่องเดิมๆเรื่องลบๆนั้นมันก็จะทำให้เราเนี่ยเบาสบายขึ้นนะคะ ก็มี3เรื่องค่ะที่เรานะคะสามารถให้ได้นะคะก็คือให้อามิสให้สิ่งของเงินทองนะคะการให้ที่2ก็เป็นการให้ความรู้แล้วก็การให้ที่3ก็เป็นการให้อภัยนะคะหวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะที่ได้รับฟังลองนำไปใช้ดูค่ะทั้งเรื่องการบริจาคการให้สิ่งของการสอนความรู้แล้วก็การให้อภัยทั้งหมดในการให้นะคะมีประโยชน์กับตัวเราทั้งสิ้นนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นพ่อแม่นะคะ เป็นลูกนะคะเป็นลูกน้องเป็นหัวหน้าเป็นคนขายเป็นคนซื้อนะคะหรือแม้แต่เป็นพลเมืองของประเทศนะคะเราลองนำหลักการนี้ไปใช้ดูนะคะเชื่อว่าทุกๆคนนะคะก็จะ มีความสุขทันทีที่เราได้เริ่มทำแน่นอนแล้วค่ะแล้วก็การให้ทุกครั้งนะคะ มันยิ่งใหญ่นะคะแล้วก็สร้างความสุขให้กับเราเสมอค่ะแล้วมันก็จะทำให้ทุกๆคนนะคะที่อยู่ในสังคมเนี่ยมีความสุขมากขึ้นเช่นกันค่ะถ้าสำหรับท่านที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ในการนำไปใช้ในการดูแลตัวเองในการพัฒนาตัวเองนะคะก็ขอให้ท่านกดไลค์กดแชร์นะคะส่งต่อข้อมูลดีๆนะคะที่มีประโยชน์นะคะให้กับตัวท่านและก็คนที่ท่านรักนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ส่งต่อข้อมูลค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้พี่วีลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ